ครับสวัสดีครับปืนยิงปลาช่างอาร์ตอุบลครับ วันนี้เรามาส่งงานลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีงาน มือสอด แล้วก็กำคอล่องนิ้วครับ แล้วก็ทรง CZ ครับ ลูกค้าที่รออยู่ใจเย็นๆหน่อยนะครับจะได้ไม้สวยๆครับตอนนี้ช่างสั่งไม้อยู่ครับ ไม้สวยๆแดงๆกำลังมาครับ ถ้าใครใจร้อนก็จะได้ไม้ไม่สวยนะครับ อย่าเร่งช่างนะครับ งาน 1,990 ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวที่เสร็จแล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆ ลูกค้าที่รอก็จะได้แบบนี้นะครับ รางนี้จะเป็นรางไม้รวมนะครับ รางจะเป็นรางไม้รวม ใกล้กล่องสแตนเลสเซฟนกครับ ปีกยาว40ครับ ปีกก็จะประมาณนี้ครับ ที่เสียบ กระบอกก็จะเป็นสแตนเลสครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ลูกค้าที่รออยู่ก็ใจเย็นหน่อยนะครับ ผมก็พยายามทำให้เร็วอย่างเต็มที่ครับ เร็วมากงานก็จะไม่สวยครับ ก็ เป็นงาน ใช้มือทำครับไม่ใช่เครื่อง CNC ครับ ก็จะช้าหน่อยครับ ก็งานก็ประมาณนี้ครับลูกค้าดูให้เต็มๆไปเลยครับ ดูให้ชัดๆไปเลยครับวันนี้ จะมาให้ดูรายละเอียดของงานครับ ตัวนี้ตัวที่เห็นอยู่นี้ก็มีรางอยู่แล้วทุกตัวนะครับ ไม่ได้เอามาถ่ายครับ รางพ่นเงาอยู่ข้างนอกครับ ก็พรุ่งนี้ กับวันเสาร์นี้ก็จะไล่ประกอบครับ ส่งงานอาทิตย์นี้ก็ประมาณ10ตัวครับ ได้เร็วสุดก็แค่อาทิตย์ละ10ละ10นี่แหละครับ เร็วกว่านี้ก็ คงไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็เล่นเอาทั้งวันครับ นี้5 โมงเย็นแล้วครับก็เลิกงานก็มารีวิวให้ลูกค้าดู ลูกค้าที่รออยู่ก็ใจเย็นนะครับ ส่วนลูกค้าทางโนนคูนนะครับ ทรงนี้ครับ ที่รออยู่ก็ใจเย็นหน่อยนะครับวันจันทร์นี้ส่งงานให้ดูให้ยิงครับ ได้ยิงแน่นอน 100% ครับ อย่าเร่งช่างครับเร่งช่างเดี๋ยวโดนครับ โดนแน่ครับ ดูกันให้ชัดๆไปเลยครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูอะไรหรอกครับถ่ายให้ดูปืนอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นงานราง อลูนะครับอลูกลมก็ จะปิดท้ายให้อย่างนี้ครับ ทุกตัวครับ ปิดท้ายให้ทุกตัว อันนี้ก็เป็นประดู่แดงครับทั้งหมดครับ อันนี้ก็ประดู่ส้มครับ ก็แล้วแต่ดวงคนครับ ช่างก็พยายามเลือกให้สวยอย่างเต็มที่ครับ เลือกให้ทุกคนครับ ถ้าเป็นประดู่แดงนี้จะได้หนักครับหนักมากครับ ถ้าเป็นประดู่ส้มนี้จะเบาครับ เบาเหมือนไม้สักครับ ประดู่ส้มนี้เบาครับงานเบาครับ ใครชอบเบาก็บอก สั่งมาครับเดี๋ยวจะจัดประดู่ส้มให้ แต่ก็เหลือไม่เยอะครับ ไม้เหลือไม่เยอะ ก็แต่ละทรงแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปที่ลายครับ อย่างตัวนี้มือสอดตัวใหม่เหมือนกันครับแต่ลายคนละลายครับ ตัวนี้เป็นลายไม้สาทรผมจัดให้ลูกค้าพิเศษครับอันนี้ลูกค้าประจำครับ ปกติมันจะได้ลายนี้ครับ อันนี้เป็นมือสอดตัวเก่าครับ ลายก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ